ครูครับ ครูได้ยินข่าวเจ้ามือหวยแห่เข้าโรงพยาบาลไหมครับ
เขาเป็นอะไรกันเหรอ
เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบครับ เนื่องจากอั้นเยอะเกินไป
อาวราเทพ ครูได้ยินว่าพรุ่งนี้พ่อเธอจะไปร่วมฟังบรรยายเรื่องนั้นไม่ใช่เหรอ เลี้ยงเมียยังไงให้อยู่ในโอวาท
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เขาเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนด
เอ้า ทำไมคะ
วิทยากรผู้บรรยาย ถูกเมียตี เข้าโรงพยาบาลบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
โอ้ยเป็นกันไป วราเทพ ปิดประตูเข้ามาให้ครูหน่อย ฝุ่นเยอะมากเลย อย่าปิดดังสิลูก
อ้าว ครูก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้ยมันคนละดัง
ครูครับ ก็แปลกนะครับ มีคนบอกว่าวิ่งแล้วจะผอม ผมวิ่งตั้งนานยังอ้วนเหมือนเดิมเลยครับ
เธอวิ่งตอนไหนครูไม่เคยเห็นเธอวิ่งเลยเธอ
ผมวิ่งวันที่ 1กับวันที่ 16 วิ่งทั้งบนทั้งล่างยังอ้วนเหมือนเดิมเลยครับ
โอ๊ย ต้นต้น รถเป็นไรอ่ะ
รถยางบวมครับครู ถ้าใช้ยาหม่องทา มันจะหายบวมไหมครับ